สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปสั้นๆมาตอบพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มไปนะครับ อ่าวันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือชุดคลัตช์ ของเวฟหนึ่งสองห้านะครับฝั่งนี้เวฟหนึ่งสองห้าฝั่งนี้หนึ่งร้อยสิบ i นะครับซึ่งหน้าตา แบบนี้นะครับอ่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งบางทีเรามองว่า มันเป็นตัวเดียวกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลยนะครับหนึ่งร้อยสิบ i ตัวนี้นะครับเป็นชามแบบนี้เป็นชามสปริงนะครับคล้ายกันกับเวฟหนึ่งสองห้าเลยนะครับคล้ายกันเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับในเมื่อเราดูมันคล้ายนะครับผมบอกตรงๆเลยนะว่าอัตราทดนะครับเท่าที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนะครับฟันเฟืองตัวนี้นะครับแกนเริ่มเทิมใหญ่กว่านะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบ i เล็กกว่านะครับนั่นหมายความว่าชุดคลัตช์ทั้งสองชุดนี้อัตราทดไม่เท่ากันเวฟหนึ่งสองห้าอัตราทดอยู่ที่ สี่กว่าๆต่อหนึ่งนะครับอ่าของเวฟหนึ่งร้อยสิบ i อยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม ต่อหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าฟันเฟืองมันไม่เท่ากันนะครับทุกท่านทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการนับฟันเฟืองนะครับของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับเวฟหนึ่งร้อยสิบ i ตัวนี้กันนะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบ i ตัวนี้นะครับผมนับได้หกสิบเก้าฟันนะครับผมนับได้หกสิบเก้าฟันนะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบ i ตัวนี้นะครับเวฟหนึ่งสองห้านะครับผมนับได้อยู่ที่หกสิบเจ็ดฟันนะครับอ่าทีนี้นะครับ มันจะสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับชามคลัตช์เนี่ยผมก็จะมาเล่าอีกรอบนึงนะครับวันนี้ทำคลิปสั้นๆมาตอบพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนนะครับในส่วนของแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์นะครับอ่าแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์นี่สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับในรุ่นที่เป็นแผ่นคลัตช์แบบนี้นะครับทุกท่านที่ไม่มีหยักนี่แหละนะครับอ่าเป็นสตาร์ทเท้าบอกนะครับถ้าผมจำผิดขออภัยเด้อนะครับยิ่งสับสนอยู่ช่วงนี้ <laughs> ใส่สมองหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์สามารถใช้ร่วมกันได้เลยกับเวฟหนึ่งสองห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนในเรื่องของชามคลัตช์นี่เราค่อยมาว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายท่านสงสัยอยู่ว่าเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปใส่หนึ่งร้อยสิบ i ได้ไหมนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็รู้อยู่นะครับว่าตูดมันยาวกว่ากันจำนวนฟันเฟืองไม่เท่ากันนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยในเรื่องของอัตราทดอย่างน้อยก็ได้เรื่องของแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์นะครับ คลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับคลิปหน้าค่อยมาว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นน้ำจิ้มไปซะก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าค่อยๆทำคลิปทยอยทยอยทำลงไปต่อไปทีเล็กทีน้อยนะครับทุกท่านสวัสดีจ้า